สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานบ้านติดซีครับ มื้อนี้ พ้อกันคือเก่าครับวันหยุดครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้ไปใส่กุ้งเด้อมื้อนี้มื้อนี้ มีสาระจักหน่อยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการ แล้วก็มาบอกวิธีการซ่อมมุ้งดักกุ้งครับพี่น้อง อ่าโดยที่บ่ต้องเสียเงินจักบาทเลยครับ เราใช้วัสดุเหลือใช้จาก บ้านเรา มีของอยู่ก็สามารถ เอามาเฮ็ดเอามาแต่งได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ต้องเสียเงินเลยครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิบอกขั้นตอน อย่างละเอียดให้พี่น้องเบิ่งเลย แล้วก็สิถ่ายชัดๆว่าวิธีการเฮ็ดแบบใดให้พี่น้องได้รับชม ครับก่อนอื่นก็ ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ ก่อนสิไปเบิ่งก็จั่งใดก็อย่าลืม อ่าคอมเมนต์มาบอกครับมีสูตรดีๆมีวิธีดีๆก็คอมเมนต์เข้ามา พูดคุยมาเว้ากันได้ครับพี่น้องครับ โอเคครับไปเบิ่งอุปกรณ์ที่เราสินำมาแต่ง อ่าหรือว่านำมาซ่อมมุ้งเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ อุปกรณ์ที่เราสินำมาซ่อม มุ้งดักกุ้งครับ อันนี้ ไม้แขวนเสื้อครับพี่น้องครับไม้แขวนเสื้อแล้วก็มีคีม แล้วก็มีไขควงแบนจักหน่อย เอาไขควงแบนคันบ่ผู้ใดบ่มีไขควงแบนก็ใช้เป็นมีดก็ได้ครับพี่น้องครับ ไขควงแบนนี่ผมเอามาก็ เพื่อสิมางัด อ่า จุกที่ว่ามันขาดคาเนาะครับคันเราเราบ่งัดตัวเก่ามันออกนี่ มันสิบ่มีรูครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งมันจั่งสิมองภาพออกครับ นี่เบื้องต้นอุปกรณ์มีแค่นี้ อ่าไม้แขวนเสื้อก็เป็นไม้แขวนเสื้อเก่าครับเป็นหยังคือเอาไม้แขวนเสื้อแม่นบ่พี่น้อง ไม้แขวนเสื้อมันมีความแข็งอยู่แล้วครับ ไม้ไม้แขวนเสื้อมันมีความแข็งกว่าลวดจักหน่อยคันเราเอาลวดมานี่ก็ มันก็บ่แข็งส่ำไม้ไม้แขวนเสื้อแต่ว่าคันผู้ใดมีลวดก็ใช้ลวดก็ได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผม มีไม้แขวนเสื้อผมก็เอาไม้แขวนเสื้อมาตัดแล้วก็สิ อ่างอใส่ เนาะครับ คันมีลวดก็เอาลวดก็ได้ อ่าแล้วแต่ความสะดวกครับอันนี้คือผมมีของเหลือใช้เอามามาเฮ็ด อ่าเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ เฮ็ดนำครับใครก็ถิ้มครับสามารถซ่อมได้แล้วก็ไปใช้งานได้ต่อคือเก่าครับโอเคครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันว่าผมสิเฮ็ดแบบใด นี่ครับเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ โครงมุ้งมันสิหักออกจากกันแบบนี้ แล้วมันกางขึ้นบ่ได้ครับพี่น้องครับกางบ่ครบขา โอเคครับอันดับแรกเลยอันดับแรก บ่ยากครับพี่น้องอันดับแรกนี่ มีจุกอยู่นี่เห็นบ่ เป็นจุกอยู่นี่พี่น้องขันออกเลย ขันออกครับ ขันแล้วดึง ดึงออกเลยนี่เห็นบ่ ผ้านี่เขาสิมาตอมใส่นี่ไว้แล้วเขาเขาก็สิหมุนเกลียวทับเลยหม้องนี้หม้องนี้มันสามารถดึงลง ดึงลงเราก็ค่อยดึงลงได้เลยนี่ นี่ครับพี่น้องครับแกะค่อยแกะออก อืมพอตะแกวแล้วก็เราก็หูดลงเลยบัดนี้หูดค่อยหูดลงเห็นบ่ หูดลงเรื่อยๆครับพี่น้อง แล้วก็ cable tie ที่เขาล็อกอยู่นี่เราก็สไลด์ลงมาตามนี่ cable tie สไลด์ลงมาสไลด์ลงมาเลย สไลด์ลงตาม อืม มันสไลด์ได้ รูดลงมาเลยนี่ครับ หูดลงมาเลยครับ นี่พอ บางตัวก็สิแข็งแหน่จักหน่อยพี่น้อง มาหูดลงมาเลย แล้วก็รูดตัวนี้ลงมา รูดลงมาครับ หูดลงมาให้มันได้จั่งซี้ เราก็สิเห็นช่องการในการซ่อมแล้ว ว่าตัวใดมันขาดออกจากตัวใด นี่คือจั่งตัวนี้มันหักออก หักจากตัวนี้ครับ เห็นบ่ นี่ตัวที่มันหัก เป็นหยังผมคือเอาไขควงแบนมานี่ไขควงแบนผมสิมาเสียบมันสิสิมางัดตัวนี้ออกหรือว่าพี่น้องมีมีดแหลมหรือว่าปลายกรรไกรก็ได้นี่งัด งัดตัวนี้ออกเห็นบ่ คันเราบ่งัดตัวนี้ออกนี่มันมันสิบ่มีรูห้อย ห้อยลวดครับพี่น้องครับ นี่งัดตัวนี้ออกก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวผมงัดให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งกันชัดๆเลยครับนี่บ่ได้บ่ได้แน่นดอก อืม บ่นั่นออกแล้ว บ่ครับพี่น้อง นี่ออกแล้ว มางัดตัวนี้ออกนี่มันสิเป็นแบบนี้ ตัวนี้มันเป็นหมุดที่ว่าเขาคล้ายๆกับเป็นดีเบตนะครับเขายิงมาเขางัดออกเลย งัดออกมันสิมีรูครับบัดนี้นี่เห็นบ่ มีรู เอาใส่ไปกรรไกรงัดก็ได้เด้อครับตรงนี้งัดว่าแต่มีแบนๆงัดออกจักหน่อยมันก็ได้แล้วเพราะว่ามันบ่แข็งดอกมันขาดออกจากกันแล้วครับพี่น้องครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสิตัดลวดใส่เลยตัดลวดใส่แล้วก็ ตัดไม้แขวนผ้าใส่แล้วก็มาห้อย ครับก่อนผมสิก่อนผมสิตัดนี่ผมสิงอก่อน งอมันเกือบเข้าได้รูพู้นล่ะ นี่ครับพี่น้องครับ งอแบบนี้ แล้วก็เรายังไปสอดใส่สอดแล้วใส่ใส่แล้วตัดออกครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงมันมาใส่กันเลยนี่มันมีรูนี่ดึงมันตรงกัน แล้วก็ ใส่เลย อืมว่า ปั๊บเราก็ตัดนี่ออกเลยพี่น้อง ตัดตรงนี้ออกเลย ตัดแล้วก็บีบเลยมัน ตัดแล้วก็บีบใส่กันเลยนี่ เรียบร้อยครับบ่ไปไส ใช้งานได้เลย นี่ครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งชัดๆครับนี่ตัวเฮาซ่อมซ่อมแล้วเป็นประมาณนี้ครับ เห็นบ่ล็อกบ่ไปไสนี่ หนีบแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมสิหูดขึ้นแล้วสิกางให้พี่น้องเบิ่ง ดึงขึ้นมามันเป็นคือเก่า ดึงขึ้นมาไว้มันอยู่ตำแหน่งเก่าใกล้ๆเคียง เนี่ยมันก็สิมายุ่มอยู่ภายนี้คือเก่าพี่น้อง อ่าตรงนี้อะ เดี๋ยวผมกางให้พี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวหม้องนี้ก็เราต้องเราเนี่ยตรงนี้ เราต้องมัดลวดก่อนมันจั่งมันจั่งสิอยู่ดีครับพี่น้องเอาลวดอ่อนหรือว่าเอาเสียกก็ได้มัดแล้วก็ทับลงไปอีกเที่ยหนึ่งเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าผมสิกางให้เบิ่งก่อนว่ามันสิสามารถใช้งานได้บ่ ล็อกเข้าไว้ครับพี่น้องครับล็อกเข้าไปเลย เดี๋ยวลองกางเบิ่งก่อน นี่นะครับใส่ได้ ปกติ นี่มาครับตัวเดียวให้เราซ่อม หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งที่เราซ่อม เอาโอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ขั้นตอนเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอย่างหน่อย ครับ คืออย่างผมบอกไว้เมื่อกี้นี่ เห็นว่าคันเรายุ่มไว้ก็ ก็สิเป็นแบบว่ายังบ่ทันแน่นหนาปานใด นี่ บ่ทันแน่นหนาปานใดผมก็สิใส่ลวดนี่ตัวนี้เด้อ ใส่ลวดอ่อนนี่ ผมก็สิห้อยเข้าไปอ้อมนี่เลย ห้อยเข้าไปแล้วก็มัดไว้เลย จากนั้นก็เพิ่มความแน่นหนาเข้าไปจักหน่อย จั่งบ่หลุดบ่ขาดง่าย แล้วก็ล็อกไว้เลยครับพี่น้อง ล็อกไว้ ตัดออกครับ งอไว้ แล้วก็หูดตัวนี้มาเลยครับพี่น้อง หูดแล้วก็ใส่แบบเก่านั่นแหละง่าย พอต้องหมุนนี่เรียบร้อยแล้วเนาะครับลองกางเบิ่งบัดนี้ โอเคครับใช้งานได้ครับพี่น้องครับ นี่ก็สิแข็งแรงขึ้นมาจักหน่อย นี่ครับที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมเอาตัวนี้ออกเด้อครับ คันเอาตัวนี้ออกก็ จั่งสิมีรูให้เราห้อยลวดครับ ครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเลยครับนี่มันสิเป็นแบบประมาณลักษณะนี้แหละครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับ อย่างน้อยๆก็เป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะ ได้ ลองซ่อมเบิ่งใครบ่ถิ่มครับ คันเราสิถิ่มนี่เสียดายครับพี่น้องครับจริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้ได้อีกหลายเที่ยวครับบ่พังง่ายๆเดะสามารถซ่อมได้ทุกอย่างเห็นบ่ผมซ่อมแล้วก็กางได้คือเก่า ผมมีซ่อมอีกอยู่ครับ อ่า ตัวหนึ่ง แต่ว่าผมมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าวิธีซ่อมประมาณนี้ครับ เราใช้ไม้แขวนผ้าเลยแข็งๆดีก็อย่าเอาตัวแข็งตัวใหญ่ปานใดเด้อมันสิมีขนาดกลางครับพี่น้องครับตัวแบบ อ่าลวดที่ว่ามันสามารถเราสามารถดัดได้คันเอาแข็งเกินไปนี่ดัดบ่ได้เด้อแข็งแข็งแรงหลายก็บ่ดี อ่อนหลายก็บ่ดี นะครับก็เป็นแนวทางพี่น้องเนาะ ในการซ่อม มุ้งดักกุ้ง อ่า คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ ส่ำนี้ครับพี่น้องครับอย่างใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไปครับพี่น้องครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมา เฮ็ด เกี่ยวกับเรื่องใดหรือว่าผมสิไปใส่กุ้งใส่เหยื่อแบบใดล่อมันมีวิธีการแบบใดจั่งใดฝากพี่น้องกดกระดิ่ง ท่า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ได้ประโยชน์ บ่น้อยก็หลายครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ